สวัสดีครับทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง มา sakura tv เช่นเคยนะครับทุกคนเย้ วันนี้เป็นรายการมาร์บันเทิงซากุระทางเอที่หลังจากที่หายไป เมื่อ1 เดือน ก่อนนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่ามาทำเรื่องรายการเท่าไหร่นะคะทุกคนก็จะกลับมาทำแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นห้องข่าวใหม่นั่นเองนะคะทุกคน ทุกคน ก็ห้องข่าวสวยกันหรือเปล่านะคะทุกคนก็บอกด้วยนะคะทุกคนห้องข่าวเราเองนะคะทุกคนเป็น ห้องข่าวบ้านบันเทิงซากุระนั่นเองนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้ก็จะเป็นเทปพิเศษก็คือ มาร์คบันเทิงซากุระนะคะทุกคน คือเรื่องนี้สุดหล่อที่ออกอากาศในคืนนี้เป็นการกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนติดตามกันด้วยนะคะทุกคน เป็นเทปพิเศษนะเองนะคะทุกคน ทุกคนนะคะทุกคน ใครอยากจะรอหนุ่มๆบ้านยกมือขึ้น โอเค ลุงบอกไปเลยนะคะผม ชื่อว่า โคมน้องเองนะคะทุกคน โอเค ทุกคน อยากจะเจอพระเอกสองพระเอกใช่ไหมครับทุกคนลุงบอกว่าคุณโดมไม่ได้มาวันนี้นะครับทุกคนไม่เป็นไร แต่วันนี้จะมาสองคนอีกครับแขกรับเชิญพิเศษก็คือ คุณบอมกับไม้นั่นเองขอ ตบมือหน่อยครับทุกคน โอเค แนะนำตัวหน่อยนะครับทุกคนสวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับระบบเป็นร้อยเอ็ดนัชชานี่เองนะครับทุกคน สวัสดีครับผมชื่อไม้นะครับ ระบบเป็นคุณหมอเพิ่มนั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนก็แนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอบอกคุณบองก่อนนะครับทุกคน ในละครเรื่องนี้สุดหล่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อเรื่องนี้ก็เป็นแนวสยองขวัญแล้วก็เป็นแนวที่ระทึกขวัญแล้วก็แอบมีโรแมนติกเล็กน้อยน้อยหน่อย ส่วนหน้าน่าจะเป็นตอนจบมากกว่านะครับทุกคน หรือตอนหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับติดตามกันเองนะครับ โอเค เอาไม้บ้านนะครับแล้วละครเรื่องนี้สุดหลอนก็สนุกหรือเปล่าครับ เรื่องนี้ก็สนุกนะครับก็เรื่องนี้แบบว่าเหมือนโอ้โห ทุกคนเล่นละครดีมากเลยนะครับ โห ละครเรื่องนี้เล่นละคร ตัวละครก็เล่นดีมากเลยใช่ไหมครับใช่ครับ น่าจะเป็นหมออะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะรู้จักบางคนนะครับโอเค เดี๋ยวบอกบอมต่อนะครับทุกคน แล้ว เรื่องนี้ เรื่องที่ผ่านมาหรือเปล่าครับโอ้ผมนี้ครับเรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องกระสือ รอยแค้นนะครับทุกคน โอเคก็เป็นเรื่องแรกของผมเลยนะครับที่ผมเคยเล่นมาก่อนเนาะโอเค ก็ผมก็กลับมาเล่นในเรื่องนี้สุดหลอนเป็นแนวผีกับเรื่องขวัญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนมี ความสยองกับความรู้สึกขวัญในวันฮาโลวีนย้อนหลังกันนะครับทุกคน โอเค ส่งไม้บ้านนะครับว่านี่ ผลงานอะไรเปล่าผมก็ไม่มีครับผมนี้ น่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับคือเรื่องนี้สุดหลอนนะครับก็เป็นแบบว่า ก็ผมมาเป็น โรคเป็นคุณหมอเพิ่มนี่ครับเป็นเพื่อนสนิทของคุณหมอนั่นเองนะครับผมก็ แบบว่าคือผมมาเคยเจอ นักแสดงทุกคน อย่างดีมากเลยเพราะว่าผมมาเคยเล่นผมก็เป็นเล่นเป็น นักแสดงใหม่ด้วยนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับ ติดตามผลงานเดี๋ยวบอกกันนะครับทุกคนติดตามผลงานหรือเปล่าโอเคติดตามกันเลยเลยครับโอเคเอาบองก่อนเลยครับโอเคครับสำหรับเรื่อง ในเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องนี้สิต่อก็ติดตามกันด้วยนะครับทุกคนส่วนเร็วๆนี้ก็ติดตามกันได้เลยนะครับผมก็ไม่บอกนะครับทุกคนผมเก็บเป็นความลับเอาไว้นะครับ ส่วนไม้บ้านนะครับ ก็อย่าลืมติดตามก็คือเรื่องนี้สุดหลอนก็เหมือนกันครับแล้วก็นี่เรื่องนึงก็คือเรื่อง แฟนผมเป็นผีนะครับเป็นแนววายครั้งแรกเลยที่ผมเคยเล่นแนววายมาก่อนโอเค ติดตามผลงานก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็โอเคก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณบอลกับคุณไม้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค อ๋อติดตามผลงานของช่องสองคนด้วยนะครับทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ส่วนผมนะครับในเรื่องงานนะครับโอเคเดี๋ยวผมบอกเลยนะครับอย่าลืมติดตามนะคือเป็นน่าจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ ผมก็ไม่บอกนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะครับ แล้วก็ผลงานที่ กำลังออกแอร์คือเรื่องแฟนผมเป็นผีนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแต่ผมไม่บอกนะว่าผมระบบเป็นอะไรแล้วค่อยบอกใน ที่ผมดูตัวอย่าง แบบ ผมระบบอะไรผมไม่บอกนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบลงเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไป ที่เรียบร้อยแล้วรายการมาบันเทิงสำนักเทปพิเศษก็จบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขอบคุณที่ ติดตามในรายการเทปพิเศษมาตลอดในเรื่องนี้สุดหล่อ สุดสอบไปพีเลยนะครับทุกคน พรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะครับทุกคนผมจะไป สัมภาษณ์ ในละครเรื่องอะไรก็ติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายถ้ารายการด้วยนะครับบ๊ายบาย
Are you okay? Are you alright?